ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพามาชมร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะคะ แม่ค้าคนสวย ขี้อายพร้อม อายเฮ็ดหยัง สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
เจ้าของร้านจ้า น่าฮัก คนนครพนมเด้อค่ะเด้อ มาอุดหนุนได้เด้อ
เอา มีเพจ มีเพจเป็นของเจ้าของบ่
แม่น ลงยูทูบจ้า
เหรอ
หม้อก๋วยเตี๋ยวนะคะ มาดูค่ะ น่ากินเด้อค่ะเด้อ มาอุดหนุนได้จ้าเนี่ย น่ากิน น่ากิน แซ่บๆ จ้า มาเด้อ มาเด้อ
แซ่บนัว แซ่บนัว
เดี๋ยวสิพามาเบิ่งก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่ต์นะคะ เติมไม่อั้นค่ะ โอ้ อันนี้หมดแล้ว อันนี้เลือดไก่นะคะ อันนี้ก็สิเป็นถั่วงอกเนาะค่ะ พวกผักพวกอิหยัง โหระพา อันนี้มะระ โอ้ เป็นตาแซ่บทุกอย่างเลยเนาะจ้ะ มาเด้อ อุดหนุนเด้อเนี่ย เจ๊ยา พวกก๋วยจั๊บญวนก็มี ก๋วยเตี๋ยว ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระบุฟเฟ่ต์แล้วจ้ะ 49 บาท มาอุดหนุนกันได้เลย หอพีเอส แยกคลองดำรุ มาได้เลยจ้ะ ลูกค้าเพิ่นก็เข้ามาเรื่อยๆ คนหลายคนเลย มาดูบ่จ้า มากินดูบ่
มาดูค่ะ
โอ้ แซ่บบ่ร้านนี้ ขอถามดูนี่ บ่ให้แม่ ไอ้เจ้าของร้านเพิ่นฮู้นี่
แซ่บเวอร์
โอ้ แซ่บเวอร์ว่าซั่นเพิ่นว่า มาเด้อ อุดหนุนได้เด้อ คนนครพนมจ้า แซ่บเนาะจ้ะ ใส่จุกๆ เป็นบุฟเฟ่ต์เนาะจ้ะ มาได้เลย มาได้เลย มาจ้ะ มากินก๋วยเตี๋ยวนำกัน หลังจากขายส้มตำแล้วเนาะค่ะ หิวแฮงทีนี้ หิวส้มตำ อันนี้ก๋วยเตี๋ยว นี่จ้ะ ลูกค้าเพิ่นก็เข้ามาเรื่อยๆ ขายดีอยู่เด้อ คนนครพนมคือกันจ้า เนี่ย แซ่บๆ จุกๆ แต่ว่ายายปูแชนแนลเป็นคนที่บ่มักกินเลือดไก่ปานใดจ้า ก็เลยแบบ ขอเป็นแต่ผักกับเนื้อไก่ฉีกนิดๆ หน่อยๆ เนาะค่ะเนาะ เนี่ย แซ่บ หิวแฮงมื้อนี้ มื้อเลือกตั้ง คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนเนาะค่ะ ขอกินข้าวก่อนเด้อบัดทีนี้ หิว หิวจนสั่น บ่ได้หยุดเลย ตำแต่เช้ายันบ่ายจ้ะ พี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ขอกินก๋วยเตี๋ยวก่อนจ้า สวัสดีค่ะ มากินนำกันเลย